สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้ชาลีก็โดนด่าอีกแล้วนะครับ ก็มีกลุ่มบางกลุ่มนะ ก็ออกมาด่าชาลีบอกว่าทำเพลงให้น้องๆไม่จริงจัง ถ้าจะเป็นแบบนี้เลิกสนับสนุนกันไปเลยดีกว่า ผมเองก็จะพามาดูคอมเมนต์ของเพื่อนๆนะครับ ว่าเพื่อนๆเขาคิดยังไงกับคลิปนี้นะครับคอมเมนต์นี้ก็บอกว่าบางทีก็อยากให้เลิกสนับสนุนนะด้อมที่มีปัญหา คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าพวกกลุ่มเดิมที่ตอน MV รอหนูที่คูบอลออกใช่ไหมคะคอมเมนต์ต่อมานะครับคอมเมนต์นี้ก็บอกว่ารู้เลยว่าหมายถึงกลุ่มไหน เพราะได้เห็นได้ฟังมาผ่านๆเขางอนที่เพลงไม่ปังเพราะแน็กทำไม่หวาน เท่ากับอีกคนเลยบอกแน็กไม่ผลักดันทั้งๆที่แน็กช่วยดันมากแล้วด้วยซ้ำตลกดี มาดูคอมเมนต์ตอบกลับเมนเมื่อสักครู่นะครับเมนนี้เขาก็บอกว่าตัว host ก็อยากให้จิ้นแต่ไม่ปัง และคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าชอบฟ้อง FC ตัวเองด้วย ให้กดดันชาลีวันนี้ก็ฟ้องไปดูย้อนหลังกันได้เลย หัวจะปวด มาดูคอมเมนต์นี้นะครับคอมเมนต์นี้ก็บอกว่าชาลีพูดขนาดนี้ไม่รู้ว่าด้อมไหนก็บ้าแล้ว เร่งทำเพลงให้คนนั้นให้จบเร็วๆ ให้จบคำนี้รู้เลย ต่อด้วยคอมเมนต์นี้นะครับคอมเมนต์นี้ก็บอกว่าไอ้คนที่ด่ามันอะไรนักหนากับชาลี และคอมเมนต์ตอบกลับเป็นเมื่อสักครู่นะครับเขาก็บอกว่าน่าจะฟ้องให้เข็ด ผมก็จะเปรียบเทียบให้ฟังนะครับ ชาลีเองก็เหมือนกับหัวหน้า วงดนตรีวงหนึ่งที่มีชื่อเสียง และวงดนตรีวงนี้ก็มีนักร้องหลายคน หัวหน้าก็จะทำเพลงให้ทุกๆคนนะครับ แต่ว่าต้องรอโอกาสและก็รอจังหวะ ไม่ใช่ว่าจะแต่งเพลงวันนี้แล้วอัดวันนี้ให้ครบทุกคน ซึ่งตัวหัวหน้าวงเองก็ต้องมีค่าใช้จ่ายในการทำเพลงแต่ละเพลงนะ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะทำได้เลย และยังโดน FC ของนักร้องแต่ละคนที่อยู่ในวงกดดันอีกว่าเมื่อไรจะทำเพลงให้นักร้องคนนี้ ผมว่านะครับถ้า FC มีกำลังเงินมากพอก็ทำเพลงให้นักร้องของคุณไปเลยนะครับ ไม่ต้องมารอหัวหน้าวง
สติดีๆนะ
ผมย้ำให้คุณทำเพลงให้น้องๆทุกคนจริงๆไหมผมย้ำทุกคนจริงไหมออฟต้องเร่งงานคนนี้ให้จบจริงๆนะ ออฟเร่งงานคนนี้ให้จบจริงๆนะผมอาสาบานเลยไม่งั้นให้กูชิบหายไว้วอดมึงชิบหายวอดมึงกล้าพูดไหมว่าผมพูดจริงๆว่าผมย้ำคุณจริงๆ คุณรู้ไหมว่าแต่ละคนด่าผมเนี่ยว่าผมไม่ได้คิดงานถึงน้องๆอะไรแต่ละคน
อ่ะ อ่านเงียบๆนะอย่าอ่านออกเสียงนะ
เนี่ยมึงอ่าน เดี๋ยวกูคุยเล่นก่อนเพราะผมจะบอกให้ว่าหน้าที่ของคือแค่วันๆเนี่ยกูจะใช้ชีวิตกูก็เหนื่อยพอแล้ว แต่อย่าลืมนะผมไม่ทำตามโจทย์ที่คุณโจทย์ที่พวกคุณโจทย์ที่ FC พวกคุณที่บอกว่ารักน้องๆพวกคุณแต่สั่งให้ผมทำคืออะไรรู้ป่ะ
ทำอะไรพี่
แน่จริงบอกให้ผมเลิกสนับไอ้หาย
อ๋อเห็นแล้ว
บอกให้ผมเลิกสนับสนุนไปเลยถ้าจะทำงี้ คุณไปถามน้องๆคุณก่อนว่าเขาอยากให้เลิกสนับสนุนจริงเปล่า FC แต่ละวันไม่ว่าจะเป็นผมพูดตรงๆเลยของน้องๆทุกคนอะมาว่า เชี่ยมึงไม่ต้องเข้ามาแล้ว มึงหยุดสนับสนุนที่มึงอ่านประมาณว่าอะไรวะ
ยกเลิกหลายๆอย่าง
แบบยกเลิกทุกอย่างที่ทำซะเพื่อให้เกียรติน้องๆผมจะบอกว่า คุณไม่ใช่ผู้ใหญ่พอผมไม่เคยด่าคนเลย คุณด่าผมไม่ใช่ผู้ใหญ่ด้วย คุณไม่ใช่ผู้ใหญ่จริงๆ ให้ผมเลิกทำจริงมั้ยล่ะ <laughs> ฮะ